ตกลง วาตารุ เอนโดเนี่ย เขาเป็นใครครับ <laughs> ต้องสารภาพกันตรงๆแหละนะครับ <laughs> ว่าเราก่อนหน้าที่เรา จะมีข่าวเห็นว่ามีข่าวกับลิเวอร์พูลเนี่ยเมื่อ เช้ามืดวันนี้นะครับ เราก็แบงค์เลยนะครับว่างเปล่าเลยชื่อนี้นะครับนามสกุลนี้ แม้ว่าจะเป็นนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นก็ตามนะครับแต่ว่า เราเองก็อ้าวแล้วไม่ใช่ ดูแล้วไม่ใช่ชื่อ ที่เป็นซูเปอร์สตาร์ในทีมชาติญี่ปุ่นนะครับแต่ว่านะครับเอาละ <laughs> ในเมื่อเป็นข่าวกับ หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ย เราก็ต้องไปค้นอ่ะเออมันใครมาจากไหน <laughs> เหมือนกรณีเดียวกันกับ อะไรอ่ะแมคกาลิสเตอร์กับโซบอสไลรวมทั้ง ไกเซโดนะครับ เอา กัปตันทีมสตุตการ์ดนะครับในบุนเดสลีกาเอาละ ใจชื้นแล้ว <laughs> ตำแหน่งก็ มิดฟิลด์ ตัวรับนะครับ แต่ก็แหม ดูอายุอานามแล้ว ปีนี้ก็ สามสิบอ่ะ แต่มิดฟิลด์นะครับก็ ไม่ใช่ตัวจี๊ดตัวจ๊าดอย่าง กองหน้านะครับก็ ถือว่าตัวรับก็ อาศัยประสบการณ์ ความนิ่งนะครับ อะไรอายุก็คงไม่ใช่ประเด็นประเด็นอะไรแต่ดูแล้ว แหม ดูดูเหมือนว่าทางเลือกของเรานี่มัน น้อยลงไปทุกวันน่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบเจ็ด สิงหาคมใช่ไหมครับ สิบเจ็ดสิงหาคม เดือนนี้มันสิ้นเดือนนี้สามสิบเอ็ดก็อีกสิบสี่วันสองสัปดาห์นะครับ เวลาสองสัปดาห์นี่ก็ <laughs> ดูแล้ว ดีลนี้นะดีลนี้นะดีลนี้ของหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ย เข้าใจว่า เผื่อเหลือเผื่อขาดนะ เราใช้คำว่าอย่างนั้นได้ไหม เผื่อเหลือเผื่อขาด เผื่อจะพลัดจะผลูมันไม่มีอะไรติดมือใน สองสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับก็ เอาไว้ใช้งานก่อน ถ้า มี โอกาสดีๆมีทางเลือกดีๆตอนนี้ที่สำคัญคือเราอยากรู้ว่าหัวใจของ <laughs> ไอ้วาตารุเอนโดเนี่ย มันมันมี สีแดงอยู่ไหมเออนะ มีอะไรที่เกี่ยวพันบ้างไหมแต่ว่า มาอยู่ในแคมป์ หงแดง อยู่ในถิ่นแอนฟิลด์เราก็ต้องเราก็ต้อง support แหละนะครับ เอาติดตาม วันนี้ตรวจร่างกายยังไม่ สมบูรณ์นะครับก็ยัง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 มีโอกาสแหละ มันดินฟ้าผ่า <laughs> เราไม่ทันค้นคว้าข้อมูลแต่ว่า ญี่ปุ่นนะครับ เราว่าชอบญี่ปุ่นอยู่แล้วเออเป็นทุนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเอเชียด้วยกันเราก็ต้อง นะได้แฟนคลับญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นแทนมินามิโนะนะ ก็ เดี๋ยวติดตามกันว่าดีนี้จบไหม <laughs> จะมีคนมาปาดหน้าอีกไหม แหมช่วงนี้ หยิบชื่ออะไรมานี่โดนปาดหน้าเอาเป็นว่าเป็นข่าวดีแล้วกันนะวันนี้มีเป็นข่าวดีเล็กๆของลิวหงแดงลิเวอร์พูลแล้วกันนะได้ น่าจะได้เออใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าน่าจะได้มิดฟิลด์ตัวรับ ทีมชาติญี่ปุ่นกัปตันทีมสตุตการ์ดมา ใช้คำว่าเสริมทัพนะเออไม่ใช่มาเป็น ตัวหลักได้ไหม ลองดูเสริมทัพ นั่นแหละข่าวดีแล้วมีแหละข่าวดีกันข่าวหนึ่ง ข่าวดีไหม ข่าวดีหรือข่าวร้าย แหมมันมันบอกลำบากนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คว้าตัว นักเตะ เวสต์แฮมตัวหลักของเวสต์แฮมกลับมา เข้ามาอยู่ในแคมป์โอลด์แทฟฟอร์ดได้อีกคนหนึ่งนะครับ แฮร์รี่แม็กควาย เอ้ยเราจะดีใจหรือ เราต้องดีใจหรือ ใจก็เรียกว่าใจสั่นไหม <laughs> นี่ไง มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับบางบางทีมันไม่ได้อย่างอย่างอย่างที่คิดหรอกนะเพื่อนนะ <laughs> โอเคยินดีที่พบกันนะครับมีสุขทุกคนวันนี้ สวัสดีครับ <laughs> แฮร์รี่แม็กควาย เออนะ